รัฐประหารภาคการเงิน First Republic Bank ถูกหน่วยงานสหรัฐยึดก่อนบังคับขายให้ JP Morgan กูรูโวยจ่อพังทั้งระบบ ธนาคาร First Republic Bank กลายเป็นธนาคารขนาดใหญ่ที่ถูกยึดโดยหน่วยงานกำกับดูแลของสหรัฐ ผู้เฝ้าระวังทางการเงินของแคลิฟอร์เนียกล่าวว่า พวกเขาดิ้นรนอย่างหนักก่อนจะถูกซื้อโดย JP Morgan นักเศรษฐศาสตร์ชาวอเมริกันโวยหนักร้องให้เฟดเปลี่ยนนโยบายขึ้นดอกเบี้ย เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยหยุดเงินเฟ้อจ่อพังทั้งระบบและกระทบทั่วโลก วันที่ สอง พฤษภาคม หกหก สำนักข่าวรัสเซียทูเดย์และ Global Times รายงานว่าธนาคารอันดับหนึ่งของโลกจากสหรัฐ JP Morgan Chase ซื้อกิจการสถาบันการเงินขนาดเล็กกว่าอย่าง First Republic Bank เพื่อรักษาสภาพคล่องให้กับตลาดการเงินของประเทศ JP Morgan Chase วานิชธนกิจขนาดใหญ่ที่สุดของโลก เมื่อประเมินจากมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด และมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่นครนิวยอร์ก ออกแถลงการเมื่อวันจันทร์ซื้อกิจการของ First Republic Bank ซึ่งเป็นสถาบันการเงินระดับภูมิภาค เงื่อนไขสำคัญรวมถึงการที่ JP Morgan Chase จ่ายเงิน หนึ่งหมื่นหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสามจุดเก้าศูนย์ ล้านบาท ให้แก่บรรษัทรับประกันเงินฝากของรัฐบาลกลางหรือ เอฟ ดี ไอ ซี ซึ่งมีสถานะเป็นเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ของ First Republic Bank และนำทรัพย์สินทั้งหมดของธนาคารแห่งนี้ออกมาประมูลเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ขณะเดียวกัน JP Morgan Chase จะเข้าครอบครองเงินฝาก เก้าหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ล้านล้านบาท เงินกู้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เงินไทยประมาณ ห้าจุดเก้า ล้านล้านบาท และหลักทรัพย์อีก สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สอง ล้านล้านบาทของ First Republic Bank เมื่อต้นสัปดาห์ก่อน Federal Deposit Insurance Corporation หรือ เอฟ ดี ไอ ซี ซึ่งเป็นผู้ควบคุมหลักของรัฐบาลกลางของสถาบันการเงินในสหรัฐได้ขอให้ธนาคารหลายแห่งยื่นประมูลผู้ให้กู้ที่กำลังดิ้นรนเพื่อพยายามรักษาความปลอดภัยให้กับผู้ซื้อก่อนที่จะถูกพิทักษ์ทรัพย์กำหนดเส้นตายสำหรับการเสนอราคาในวันอาทิตย์ JP Morgan ซึ่งเป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกาจะรับเอาเงินฝากทั้งหมดรวมถึงเงินฝากที่ไม่มีประกันทั้งหมดและสินทรัพย์ส่วนใหญ่ทั้งหมดของ First Republic ตามแถลงการที่ออกโดยหน่วยงานกำกับดูแลของรัฐแคลิฟอร์เนีย ดี เอฟ พี ไอ ได้แต่งตั้ง Federal Deposit Insurance Corporation เป็นผู้รับโอนจากธนาคารในซานฟรานซิสโกซึ่งมีสินทรัพย์รวมเกือบ สองร้อยยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์ ณ วันที่ สิบสาม เมษายน หกหก ขณะที่เงินฝากรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ ก่อนหน้านั้นมีการเทขายหุ้นของ First ครั้งใหญ่ติดลบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าหุ้นของธนาคาร หลังจากการเปิดเผยว่าถูกลูกค้าถอนเงินกระหน่ำได้สูญเสียเงินฝากมากกว่า หนึ่งร้อย พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสแรกของปี ปัจจุบันผู้ให้กู้ที่มีฐานอยู่ในซานฟรานซิสโก ประสบกับปัญหาในการลอยตัวเนื่องจากภาคธนาคารของสหรัฐประสบกับวิกฤตครั้งใหญ่ การยึดและขายที่รอดำเนินการของ First Republic Bank ทำให้ผู้ให้กู้รายที่ สาม ของสหรัฐที่ล้มเหลวหลังจากการล่มสลายของ Silicon Valley Bank และ Signature Bank ในเดือนมีนาคมทั้งคู่ถูกปิดโดยหน่วยงานกำกับดูแล ในเดือนมีนาคมสถาบันการเงินชั้นนำของสหรัฐตกลงที่จะอัดฉีดเงิน สามหมื่น ล้านดอลลาร์สำหรับผู้ให้กู้ในภูมิภาคที่มีปัญหา ซึ่งก็แก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ เลือดไหลไม่หยุดหุ้นของ First Republic ลดลงแล้วถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ แล้วจะรอดได้อย่างไร ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญจีนเตือนว่าวิธีการตีตัวตุ่นแบบนี้จะไม่แก้ไขปัญหาของระบบธนาคารสหรัฐ ซึ่งมีปัญหาและการรั่วไหล อาจจะส่งผลกระทบต่อประเทศต่างๆทั่วโลกมากขึ้นในวันต่อๆไป เพิ่มความวิตกเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่อาจจะเกิดขึ้นฉุดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก ผู้จัดการด้านการลงทุนของธนาคารในปักกิ่งกล่าวว่าการเทคโอเวอร์บ่งชี้ว่าปัญหารุนแรงกว่าที่เราคาดการไว้ครั้งแรก เนื่องจากเชื่อว่าวิกฤตที่คลายลงแล้ว หลังจากการช่วยเหลือครั้งก่อน กล่าวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่ากระทรวงการคลังสหรัฐขอสนับสนุนให้ธนาคาร First Republic Bank ได้รับการแก้ไขโดยมีค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดสำหรับกองทุนประกันเงินฝาก และเชื่อว่าระบบธนาคารของสหรัฐยังคงแข็งแกร่งและยืดหยุ่น ในการกล่าวสุนทรพจน์เมื่อเดือนมีนาคม เมื่อพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับธนาคารในซิลิคอนวัลเลย์และธนาคารซิกเนเจอร์ ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐกล่าวว่าเขาจะขอให้สภาคองเกรสและหน่วยงานกำกับดูแลด้านการธนาคารเสริมความแข็งแกร่งให้กับกฎระเบียบสำคัญของธนาคาร เพื่อให้มีโอกาสน้อยลงในความล้มเหลวของธนาคารในลักษณะนี้ที่จะเกิดขึ้น เกิดขึ้นอีกครั้ง และเพื่อปกป้องงานของชาวอเมริกันและธุรกิจขนาดเล็ก เกาหลิงยุน ผู้เชี่ยวชาญจาก Chinese Academy of Social Science ในกรุงปักกิ่ง กล่าวว่าส่วนที่แย่ที่สุดก็คือฝ่ายบริหารของไบเดนอาจไม่มีทางที่จะจัดการกับปัญหาได้ วัฏจักรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดยังคงดำเนินต่อไป และอัตราที่เพิ่มขึ้นทำให้มูลค่าของสินเชื่อที่ธนาคารสร้างขึ้นเมื่ออัตราดอกเบี้ยใกล้ศูนย์ ดังนั้นธนาคารจำนวนมากจะถูกเปิดเผยถึงความเสี่ยง ซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และนั่นอาจจะสร้างความแตกตื่นอย่างต่อเนื่องและคุมไม่ได้ การล่มสลายของภาคธนาคารจะเพิ่มความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยของสหรัฐที่อาจจะเกิดขึ้น พร้อมเตือนถึงผลกระทบแบบโดมิโนไปทั่วโลก การเติบโตทางเศรษฐกิจของสหรัฐลดลงในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดย จี ดี พี เพิ่มขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อและปรับฤดูกาลที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งชะลอตัวลงอย่างมากจากการเติบโต สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่ สี่ ของปีก่อน ตามรายงานของ Wall Street Journal เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา โดยอ้างข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์